ไขมันเลวหรือ LDL ที่หลายคนเคยได้ยิน อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญต่อสุขภาพ แต่รู้ไหมว่าแท้จริงแล้ว LDL คืออะไร มีผลอย่างไรต่อร่างกายของเรา และทำไมถึงถูกเรียกว่าไขมันเลว หัวข้อที่ 1 LDL คืออะไร LDL ย่อมาจาก Low Density Lipoprotein เป็นหนึ่งในชนิดของไขมันในเลือด ที่ขนส่งคอเลสเตอรอลจากตับไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ถ้ามีมากเกินไปก็อาจสะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบ หัวข้อที่ 2 ทำไมถึงถูกเรียกว่าไขมันเลว LDL ถูกเรียกว่าไขมันเลวเพราะเมื่อมีมากเกินไปมันจะสะสมและอุดตันหลอดเลือด อาจนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคต หัวข้อที่ 3 ระดับ LDL ที่ปลอดภัย ระดับ LDL ที่ปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ควรอยู่ไม่เกิน 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่คนที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่นเบาหวานหรือโรคหัวใจ อาจต้องรักษาให้ต่ำกว่า 170 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หัวข้อที่ 4 สาเหตุของระดับ LDL สูงนะครับ ระดับ LDL ที่สูงอาจเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรม อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง หรือการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหว หัวข้อที่ 5 อาหารที่เพิ่ม LDL อาหารที่มีไขมันอิ่มตัว เช่นเนื้อแดง น้ำมันปาล์ม เนย และขนมอบต่างๆสามารถเพิ่มระดับ LDL ได้ หัวข้อที่ 6 อาหารที่ช่วยลด LDL ในอาหารในผักผลไม้ ถั่ว และข้าวโอ๊ตสามารถช่วยระดับ LDL ได้ เพราะไออาหารช่วยดักจับไขมันในลำไส้ หัวข้อที่ 7 การออกกำลังกายช่วยลด LDL การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น การเดินเร็วหรือวิ่ง เป็นวิธีที่ดีในการลดระดับ LDL และเพิ่ม HDL หรือไขมันดีหัวข้อที่ 8 การควบคุมน้ำหนักมีผลอย่างไรต่อ LDL การควบคุมน้ำหนักสามารถลดระดับ LDL ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะหากคุณลดน้ำหนักที่เกิดจากไขมันในช่องท้องไว้ หัวข้อที่ 9 ยาลดระดับ LDL สำหรับบางคน การใช้ยาลดไขมันในกลุ่ม statins เป็นวิธีการรักษาระดับ LDL ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย อย่างไรก็ตามควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยา หัวข้อที่ 10 การตรวจระดับ LDL อย่างสม่ำเสมอ การตรวจระดับไขมันในเลือดอย่างน้อยปีละครั้ง สามารถช่วยตรวจจับปัญหาก่อนที่มันจะพัฒนาเป็นโรคร้ายแรง ควรเริ่มตรวจตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป หวังว่า 10 ข้อนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจไขมันเลว LDL มากขึ้น รักษาสุขภาพโดยการควบคุม LDL ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับข้อมูลสุขภาพที่น่าสนใจ อย่าลืม subscribe และ follow ช่องเพื่อรับข้อมูลสุขภาพอื่น